ครับ สวัสดีเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวครับ เขาบอกว่าให้ถ่ายประมาณสัก 3-4 เพลงนี้แหละครับ อันนี้นาธิดาพญาแลก็คัดมาแล้ว เดี๋ยวจะให้รอดูนะครับ อย่าเพิ่งไปครับ
ชัดชัย
ทศมราชาธิราชเจ้า องค์ราชา 72 พรรษาเถิดไทย พระกรุณาแผ่ไทย ทั่วลาอาณาประชาราษฎร์แส่สอง ประโคนชัย ร้อยดวงใจ ชัยภูมิเมืองผู้กล้า ขอถวายราชสักการะเถิดไทย รวมใจรักภักดี จากรีไทย ขอเถิดไทย 72 ทศมะองค์ราชา 28 กรกฎาเกษมสันต์ ทศมราชันเกริกฟ้า 72 ฉลองมงคล องค์ราชา น้อมถวายราชสักการะ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
นายประกาศิต ตั้งพงศ์ ผู้ประพันธ์ ทศมะจิรวาทครับ
ชัยภูมิภูมิใจ ภูมิหลายลำภูมิแผ่นน้ำภูมิพนา ภูมิผ้าไหม ภูมิแผ่นดิน ภูมิชน คน
ถ่ายรูปเหรอครับ
ภูมิชัย
ถ่ายรูปหรือวิดีโอ
ภูมิใจเถิด
เหรอ
ภูมิใจ คนชัยภูมิ
พี่อยู่หน้าผมผมอยู่หลัง เดี๋ยวผมยกเอา พี่เข้าไปเลย มันบัง
เสียงสายลม โหมฝั่งซ้ายปลายลมหนาว เกิดเรื่องราวตำนานเล่าขานไข ชื่อนายแหล่ผู้ปราดเปรื่อง ข้ามมาไทย ด้วยหัวใจ นักสู้ผู้เมตตา ผู้ต่างบาททอเมืองเลื่องลือ ผู้จงรักภักดี เป็นหนักหนา ผู้ซื่อสัตย์
ไม่เป็นไรครับ
คุณธรรม และผู้กล้า ผู้ปกปัก รักษา ชัยภูมิ
ทิวทัศน์สวยรวยป่ามีช้างลาย ดอกไม้งาม ลือนามวีรบุรุษ สุดยอดผ้าไหม พระใหญ่สมัย ทวารวดี สง่าราศี ขอ ดีเมืองชัยภูมิ
นี่ก็อีกด้านหนึ่งนะครับ ไปทางด้านทิศเหนือครับ ส่วนด้านทิศตะวันตกนั้นจะบังอนุสาวรีย์จะมองไม่เห็นนะครับ อันนี้คือด้านทิศใต้ครับ อันนี้ เวทีกลางครับ อันนี้คือด้านทิศตะวันออกครับ ถนน 4 เลน 6 เลนเต็มครับ 8 เลนครับ ด้านละ 4 เลนครับ ถนน 8 เลนเต็มครับ ด้านตะวันออกจนถึงไฟแดง ตอนนี้ฝนกำลังลงครับ แต่ไม่รู้จะอยู่ได้แค่ไหนฮะ แต่ผมมีร่มอยู่ในรถ อาจจะไปเอาร่ม ที่รถมาต่อครับ นี่คือถนนทางด้านทิศใต้ครับ